I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I hold you when things go wrong.
วันนี้นะคะจะมา ทำคลิป แนะนำฟิลเตอร์ IG ที่สวยๆนะคะ นี่แหละ ไปดูกันก็มีเยอะมากเลยไปดูกัน โอเค อันนี้นะคะแล้วก็ได้เข้ามาที่ IG แล้วเนาะนี่ IG นี่นะคะ IG ของเรา โอ้ย แสงเข้า แล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะคะ โอ้ยแสง เข้าเยอะมาก แล้วก็กดที่รูป กล้อง อาจจะรกนิดนึงนะคะ กดที่รูปกล้องนะคะ นี่ โอ้ย มีฟิลเตอร์เยอะมาก โอเค ก็จะมาบอกเนาะ สำหรับฟิลเตอร์ IG อันนี้เดี๋ยว อันนี้นะคะจะเป็นฟิลเตอร์ IG แสงเข้าเยอะมาก ปรับแสงแป๊บนะคะ โอเค ปรับแสงแล้ว ฟิลเตอร์ IG นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบแสงแดดเนาะ ลืมนี่ และนี่คือชื่อผู้สร้างแล้วก็ชื่อฟิลเตอร์นะคะ โอเค นั่นแหละ อาจจะมองไม่ค่อยชัด อันต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เอาไว้ถ่ายสำหรับหน้าเรานะคะ ก็คือแบบนี้เนาะ เห็นไหม จะเป็น นะคะ ก็ฟิลเตอร์นี้นะคะ เป็นรูปหน้าคนเนาะ ก็ฟิลเตอร์นี้เนาะ เห็นชัดไหม ฟิลเตอร์นี้ คือนี้ค่ะ เป็นรูปมาการอง นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อีกทีนะคะ เห็นบอ เดี๋ยวจะทำการแปะให้อีกที ฟิลเตอร์นี้นะคะ มีเสียงเนาะ กดที่เสียง ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ ฟิลเตอร์นี้นะคะ ถ้าถ่ายกับแสงนะ อันนี้นะ ถ้าถ่ายกับแสงนะคะ มันจะขาวมาก แล้วก็อันนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้บุย